ครับ จะไปเฮ็ดอ่ำเป็ดแบบขมนะครับ ใส่เลือด ไป นี่ บ่ได้ใส่พริกเผานะครับ ไป จัดอีกแล้ว ลูกค้าบอกต้องจัดนะครับ บอกแล้วบ่จัดนะบ่ได้นะครับ ชูรสครับผม ข้าวคั่ว บักพริกป่นนะครับ น้ำปลานะครับผม ตามด้วยดีครับ ดีงัวครับผม แบบนี้ก็แซ่บสุดเท่านั้นนะครับเด้อ สั่งมาแบบใดจัดแบบนั้นครับผม ลูกค้ากินได้ก็สุดยอดแล้ว เพิ่นก็แบบมักอีก มีอีกได้อีกอรรถรสหนึ่งนะครับเนาะ นี่ใส่หอมรวม หอมแขกไป แต่ว่าเลือดเขาก็มีเลยเด้ นี่ไป เขาจะบ่แบบเทใส่หม้อนะครับ เราจะเอาแบบนี้เลย ไป ลงถ้วยครับผม จะมีเลือดรองรับไว้แล้วเรียบร้อยครับนะครับผม ซ้ำนี่คือนะ แบบขม ใส่เลือด นี่ โอ้ย มันก็สุดเท่านั้นแล้วครับผม นี่ แซ่บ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 ครับผม สั่งมาจัดให้ได้ อย่าเพิ่ง ต่อเลยครับผม พริกทอดโรยครับผม ไป นี่พริกทอด หอมๆ ครับ ใบมะกรูดกับใบทอดนะครับ เอาใส่แต่พริกพอนะครับเนาะ ไป ครับผม อ่ำเป็ดใส่เลือดแบบขมๆ ลูกค้าสั่งต้องจัด จัดต้องได้นะครับผม ไป แซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟ แท้ครับผม เฮ้ย บ่มีคนล้างจานครับ ใส่ลูกค้าแล้วครับผม แน่ ของแท้ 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 แน่นอน แน่นอน สุดยอด สุดยอด ว้าว สุดยอด
บาดเมือหนึ่งลูก
โอ้ยเนาะ ได้ไหม ลงไปได้ไหม
สายตามีความหวัง นี่คนบิวคน
บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผม บรรยากาศไปยาวไปเรื่อยๆ ครับผม ก็มีรอโต๊ะนะครับผม รอโต๊ะ อากาศมื้อนี้ฝนตกตอนเช้าครับ ขณะนี้อากาศร้อนอบอ้าวแฮงครับผม นี่ไปแต่ละเมนูครับ สุดยอด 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 บรรยากาศครับ เมนูกับข้าวรอเตรียมแต่เฮ็ดนะครับผม อันนี้ไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สุดยอด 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 ไปครับ